โฮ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  โฮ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  โฮ จำมันได้ไหม จำมันได้ไหม สวัสดีครับผมไปเราไปลง add-on กันดีกว่าครับ นี่เลย add-on ตัวนี้น่าเล่นมากๆสำหรับแฟนๆของ Jujustu kaisen ตัวเนี้ยผมไม่ทราบว่าต้องเปิดอะไรไหมแต่ผมลองทดลองแล้ว ไม่เปิดก็เล่นได้ครับผม เพราะฉะนั้นแล้วไป ก็นี่ครับผมจากที่ เราเข้ามานะครับผมเราก็จะมีเรียกว่า อันนี้จะเป็น Awakening Curse Energy นะก็คือการตื่นของพลังคำสาป พูดถึงการตื่นพลังคำสาปนี่หมายความว่าไงหมายความว่า มันเป็นการสุ่มนั่นแหละครับเป็นการสุ่มพลังว่าตอนคุณเริ่มเกมมาคุณจะได้พลังคำสาปอะไรส่วนอันนี้จะเป็น tutorial box นะครับ tutorial book box มันก็คือที่สอนนะครับเรากดใช้ใช่ไหมมันจะเป็นแบบว่า วิธีการเล่นเป็นยังไงวิธีการ move วิธีการนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานา progression อุปกรณ์สวมใส่ accessory นี่ครับประมาณนี้ ก็นั่นแหละ นี่คือเราแบบเข้ามาในโหมดเอาชีวิตรอดมันจะเริ่มมาเป็นแบบนี้ต่อไปเรามาพูดถึงการ awaken นะผมเรากดใช้เราจะเป็นการสุ่มพลังคำสาปของเราขึ้นมา มีความเป็นไปได้สูงที่ว่า ไอเทมในเกมเนี่ย มันจะได้จากการที่เราใช้นะครับผมนี่เนี่ยนี่จะเป็นแบบพวก skill ที่วิธีการได้ก็คือการสุ่มนะ แล้วเราจะสุ่มยังไงเราต้องมีถ้าเราแบบสุ่มแล้วได้พลังที่ไม่พอใจให้เราใช้ตัวนี้ครับผม remove นะครับผมการ reset พลังคำสาปตัวเองนะแล้วก็จะหายไปนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเยอะโอเคเรามาดูกันนะที่สุ่มอยู่ไหนเอ่ย ที่สุ่มจะเป็นอันนี้อ๋ออันนี้จะเป็น ที่สุ่มนะอันนี้คือที่สุ่มส่วนอันนี้เป็นกำกับไปแล้วว่าจะได้อะไรนะก็จะมี สุคุนะ ยูจิอิตาลียูจินะครับผมแล้วก็เมกุเมะนะฮะ อันนี้น่าเป็นของโทจิแล้วก็อันนี้เป็น อุยอุยนะครับผมเป็นตัวเด็กเด็กน้อยนะ ในเรื่อง Jujustu kaisen อันนี้ก็เป็น โกโจนะครับผมอันนี้ก็เป็นฮาคารินะอันนี้ก็เป็นการสุ่มนะครับ โอเค ก็ ผมอาจจะ พูดไม่หมดหรอกว่าผมจะรีวิวหมดแต่เอาเป็นว่าคิดว่าผมสามารถให้ทุกคนดูได้ว่า มันค่อนข้างเยอะขนาดไหน ผม แล้วก็ถ้าหากได้อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะไม่อยากลืมบอกก็คือการอัพเลเวลครับผมเกมนี้จะมีการอัพเลเวลก่อนที่เราใช้พลังได้ ก็หลักๆแล้วตอนรุ่นพี่เขารีวิวให้ผมนะครับผมนะก็จะได้เขาเรียกว่าเมื่อเรามีวิญญาณคำสาปสมมติผมได้ของ เอาเป็นโกโจเนาะ ลองสุ่ม ตุ๊บผมได้ของอุยอุยมาใช่ไหมแล้วผมอยากได้ skill อ่ะ ผมมีแค่ skill เดียวอ่ะ ทำยังไง ก็ ทำการไป level up นะครับผม ส่วนไอของอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าได้จะหาจากอันไหนได้บ้าง อย่างเช่น ตีมอนแล้วเอามา craft อย่างนี้หรือเปล่านะครับ นี่ สีดำเนี่ยครับผมรุ่นพี่ผมใช้แล้วเขาก็ level up นี่ครับผม level up ละ Simple Domain นะครับผมนะ นี่คือจะมี skill ต่างๆนะมาให้เราได้เล่นกันนะครับผมนะ พอเข้าใจคร่าวๆไหมครับสำหรับการเล่นนะเกมนี้ แต่ผมอยากให้ทุกคนไปลองเล่นเอาเองกันมากกว่า เพราะ addon เนี่ยผมยังไม่คือเพิ่งโหลดมาวันนี้ แล้วก็มารีวิวเลยจะว่าไปอันนี้คืออะไรเนี่ย มาฮิโตะอ๋อ เป็นของที่เราสามารถถ้าเรามีอันนี้เราไป craft เราสามารถอัญเชิญบอสมาฮิโตะได้ โอเค อันนี้จะเป็นโอเค คลิปนี้ขอตัวไปลาไปก่อนให้ทุกคนไปรับชมการรีวิวแบบรวดเร็วกันดีกว่าครับ Let's go.
Thus, the Powerpuff Girls were born! Using their ultra superpowers, Blossom, Bubbles, and Buttercup have dedicated their lives to fighting crime and the forces of evil!
นายไปไหนฉันไป ฉันเห็นอะไรฉันเห็น ฉันรู้ฉันไม่เป็นตัวเอง และสิ่งการป้องกันใดๆ